สวัสดีครับวันนี้มาดูวิธีการล้างแว่นแบบง่ายๆนะครับ หากแว่นเราเป็นคราบสกปรกนะครับ เราอาจจะไม่ต้องใช้ผ้าเช็ดแว่น หรือใช้อะไรไปเช็ด อาจจะไม่สะอาดเท่าที่ควรนะครับวันนี้มาดูวิธีการง่ายๆนะครับที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับมี น้ำยาล้างจานครับแล้วก็พู่กัน นะครับแล้วก็กระดาษทิชชู่ท่านเองนะครับวิธีการนะครับแล้วก็ เอาน้ำยาล้างจานนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแล้วก็มาผสมน้ำนะให้มันเจือจางนิดนึงนะครับ แล้วเราก็นี่ครับ ล้างแว่นครับ ล้างให้ทั่วครับเพื่อกำจัด เศษฝุ่นเศษอะไรออกก่อนนะครับ นะครับ โดยเราจะล้างนี่เราจะเน้นที่ตัวเลนส์นะครับวิธีการเราก็นะครับ เอาน้ำยาล้างจานที่เราผสมน้ำนะครับมาเลยนะครับมาถูที่ตัวเลนส์นะครับ เบาๆนะครับอย่าให้ไปขูดที่ โดนที่ส่วนที่มัน แข็งของพู่กันนะครับให้ใช้ปลายขนนะฮะ ครับค่อยๆนะครับค่อยๆไล่ไป ล้างไปครับ นะครับ โดยเฉพาะตามซอกนะครับค่อยๆนะครับ ค่อยๆนะครับล้างให้ทั่วครับทีละฝั่งนะครับ ค่อยๆล้างครับ นะครับ ค่อยๆล้างให้ทั่วครับโดยเฉพาะตามซอกนะครับค่อยๆล้างให้ทั่วเลย นะครับ ใส่พู่กันค่อยๆแหย่เข้าไปนะครับตามซอกต่างๆนะครับ ทำได้ด้วยตัวเองเลยครับทั้งด้านนอกด้านในนะครับค่อยๆนะครับ บใจเย็นๆช้าๆครับค่อยๆล้างนะครับ ค่อยๆล้างนะครับเบาๆนะครับใช้ปลายขนเบาๆนะครับ นะครับ เพราะว่าไอตัวถ้าเป็นเลนส์กันแดดจะมีการเคลือบนะครับ เคลือบผิวไว้เพื่อป้องกันแสงแดดนะครับ นะครับ นะครับแล้วก็ค่อยๆไป ค่อยๆล้างไปนะครับ นะครับค่อยๆนะครับใช้ปลายพู่กันค่อยๆทำความสะอาดตามซอกครับใจเย็นๆครับ นี่ผมทำคนเดียวทำได้เลยนะครับ ตามขาวงขาแว่นนี่ใช้ได้เลยนะครับ นะครับล้างให้ทั่วนะครับ อันนี้ผมก็ทำคร่าวๆให้ดูนะครับ เพื่อนๆอาจจะ ลองไปทำอาจจะ ทำได้ดีกว่านี้เพราะว่าผม ทำแค่มือเดียวนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ แว่นสายตาแว่น นะครับทั่วไปก็ทำเหมือนกันค่อยๆนะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆนะครับค่อยๆทำความสะอาดตามซอกต่างๆที่มีสิ่งสกปรกนะครับ เข้าไปนะครับใช้ปลายขนนะครับใช้ส่วนที่เป็นปลายขนแปรงไอ้พู่กันนะครับ ค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับด้านหน้าด้านหลังเหมือนเดิมครับ นะครับค่อยๆไปเลยนะครับ ใจเย็นๆครับค่อยๆทำไป นะครับ นะครับ ค่อยๆนะครับให้ทั่วเลยครับ อย่างนี้สะอาดแน่นอนครับพวกสิ่ง สกปรกเล็กๆที่อยู่ตามซอกนะครับที่เราใส่โดนฝุ่นโดนอะไรนะครับ เราแปรงให้หมดเลย นะครับเราปัดให้หมดเลย นะครับมุมขาวงขาแว่นตรงน็อตเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับถ้าใช้แปรงสีฟันมันจะแข็งเกินทำให้เป็นรอยหรือทำให้เกิดรอยขีดข่วนได้นะครับ พอเสร็จแล้วครับต่อไปก็ เอาน้ำนะครับไหลผ่านเลยนะครับเปิดน้ำเลยครับ น้ำไหลผ่านเลยนะครับเปิดน้ำไหลผ่านเลยนะครับ ค่อยๆเปิดน้ำไหลผ่านเลยล้างให้ทั่วครับล้างให้ทั่วนะครับขาแว่นอะไรที่เรานั้น นะครับเราไม่ไปจับเลนเลยนะครับล้างให้ทั่วเลย ค่อยๆไหลนะครับค่อยๆไหล ไป นะครับ เน้นที่ตัวเลนนะครับ นะครับ ค่อยๆนะครับให้น้ำไหลผ่านไป นะครับ นะครับทางด้านหน้าด้านหลังนะครับปล่อยให้ไหลผ่านไป นะครับ นะครับใสเลยนะครับ ใสเลย นะครับไม่ต้องใช้มือจับเลยนะครับ ไม่ต้องใช้มือจับค่อยๆล้างไปนะครับช่วงโควิดช่วงนี้นะครับล้างอย่างนี้ด้วยยิ่งทำให้กำจัดเชื้อโรคนะครับที่เราไป สัมผัสมาแล้วมาจับโดนแว่นได้ด้วยนะครับนะครับ กับสลัดนิดหน่อยนะครับ ดูสิครับ โอ้ใสเลยใสเลยนะครับใสเลยนะครับส่วนตรงไหนที่ไม่ออกนะครับตรงไหนที่ไม่ออกนะครับ ที่เป็นหยดน้ำเกาะอยู่นะครับเราก็ใช้ทิชชู่นะครับทิชชู่นะครับ ค่อยๆแต้มนะครับค่อยๆแต้มตามที่ติดเป็นคราบนะครับค่อยๆแต้มนะครับค่อยๆแต้ม นะครับค่อยๆแต้มออกนะครับ ค่อยๆแต้มออกนะครับ ตรงไหนที่ติดเป็นเม็ดหยดน้ำค่อยๆแต้มออกครับนะซับๆเอานะครับค่อยๆแต้มออก นะครับ ค่อยๆแต้มออกนะครับไม่ต้องถึงกับเช็ดนะครับค่อยๆแต้มออกนะครับ นะครับ ใส่ปิ้งแล้วนะครับ แล้วผึ่งให้แห้งตามขอบตามอะไรก็ พร้อมใช้งานได้แล้วนะครับ พร้อมใช้งานได้แล้วนะครับ ครับไม่ยากเลยนะครับ ดูอีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ล้างให้สะอาดเหมือนเดิม นะครับล้างนะครับ ล้างเหมือนเดิมนะครับ วิธีการนะครับทำให้หยดน้ำไม่เกาะจากเลนส์แว่นนะครับเราเปิดน้ำไม่ต้องแรงจนเกินไปนะครับให้น้ำไหลผ่าน นะครับเพื่อไม่ให้หยดน้ำเกาะ นะครับ ค่อยๆนะครับเห็นไหมฮะอย่าเปิดแรงจนเกินไปนะครับเปิดน้ำให้ไหลพอดีพอดีเห็นไหมฮะ น้ำที่เกาะที่บริเวณเลนส์เนี่ย ก็จะเกาะน้อยนะครับเราจะได้เช็ดเลนส์ได้ง่ายนะครับเช็ดเลนส์ได้ง่ายนะครับ นะครับค่อยๆนะครับค่อยๆใจเย็นๆนะครับ นะครับ นะครับก็จะเหลือน้ำเกาะอยู่นิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรก็เหมือนเดิมนะครับใช้ทิชชู่นะครับค่อยๆซับออกนะครับค่อยๆซับออก นะครับตรงที่เป็น คราบน้ำนะครับค่อยๆซับออกนะครับ ค่อยๆซับออกทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ นะครับ นี่ก็มีด้านหลังนิดหน่อยค่อยๆซับออกนะครับ ค่อยๆซับออกนะครับ นะครับแค่นี้ก็ใส่แล้วเนี่ยใส่แล้วนะครับพร้อมใช้แล้ว นะครับเนี่ยก็มีที่โครงแว่นนิดหน่อยแล้วก็ไปเช็ดเอานะครับแต่ที่ตัวเลนส์ใส่แล้วนี่ครับแค่นี้เอง นะครับ ไม่เสียเวลาด้วยนะครับไม่ต้องใช้ผ้านะครับเพราะผ้าจะไปขูดข่วนนะครับไอสารเคลือบต่างๆทำให้เลนส์แว่นเสียหายได้นี่ทำง่ายๆเลยนะครับ น้ำยาล้างจานนี่ก็เอาที่มีใช้ทั่วไปนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับนะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแล้วก็ ไม่ต้องใช้เยอะอย่างนี้นะครับใช้นิดเดียวนะครับแค่ถ้วยเล็กๆหนึ่งฝาเบียร์หนึ่งฝาน้ำอัดลมก็ใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็ พู่กันอันเล็กๆนะครับอันเล็กๆเพื่อที่จะไป แปรงตามซอกนะครับในส่วนของซอกหลืบต่างๆเนี่ยส่วนนี้จะมีประโยชน์มาก นะครับแล้วก็ทิชชู่นะครับแค่นี้เองแล้วก็ไปผึ่ง ให้แห้งนะครับคราวนี้ต้องระวังนิดนึงตรงส่วนที่เป็นนะครับที่เป็นพวกโลหะพวกอะไรเงี้ยตรงเนี้ยนะครับ เราอาจจะต้อง เช็ดนะครับ หรือเอาไปเป่าผึ่งพัดลมอะไรให้มันแห้งนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นคราบสนิมนะครับคราบออกไซด์เกิดคราบเขียวๆขาวๆได้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ววันนี้การล้างแว่นเลนส์แว่นแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็สะอาดด้วยนะครับ สะอาดและฆ่าสิ่งสกปรกฆ่าเชื้อโรคได้ดีนะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูครับ ไม่ยากเลยนะครับยิ่ง ยุคสถานการณ์โควิดระบาดอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็ลองไปทำดูครับไม่ยากครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม